มาชะอำจังหวัดเพชรบุรีร้านอาหารใจกลางทะเลบรรยากาศดีๆพาคนที่รักมาทานข้าวคุกข้าวกบเสียงดนตรีถ้าคุณยังไม่เคยมาแน,นะท้าไม่เข้ามาลองสักทีทถ้าเข้ามาลองดูสักครั้งระวังคุณจะติดใจลิ้นคุณจะติดไ <ป S 2> ชะอำจังหวัดเพชรบุรีร้านอาหารใจกลางทะเลบรรยากาศดีดนตรีสดต้องที่นี่พี a บีชบาร์แอนด์เวสเทอรองชะอำบริการอาหารญี่ปุ่น อาหารไทยอาหารทะเลสดใหม่ห้องอาหารใหญ่ติดแอร์นั่งข้างในมองเห็นทะเลนั่งข้างนอกเหมือนหลุดไปอยู่ใจกลางมหาสมุทรพาเพื่อนพาแฟนพาครอบครัวร่วมดินเนอร์ใต้แสงจันทร์ฟังดนตรีสดเพราะๆขึ้นไปแจมกับนักร้องก็ได้นะครับเรามีทุกวันทีเด็ดของร้านคือซาชิมิปลาไทยหรือถ้าเน้นความอิ่มจุใจต้องซาชิมิไทยเจแปนทานได้ทั้งครอบครัวอาหารทะเลสดระดับ หายใจได้ว่ายน้ำอยู่หอยนางลมตัวใหญ่เท่าฝ่ามือบริการทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็นหรือปัน่นโปรโมชั่นมากมายลดสูงสุดถึง15%ไว้เจอกันที่ร้านนะครับ